สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง มาเบิ่งทีมงานทรัพย์สถิตครับมื้อนี้ โอ้ จัดเต็มครับ เอาฝาสุขสันต์ครับ195แรงมาเด็กก็ มื้อนี้ทีมงานเฮาแลนกันหาคันครับ เอาพี่ล็อก เสียต้น YouTube นะครับ175แรงมา อยู่กับเจ้าโกเบนะครับ HK 120 มักที่-1เป็นงานเที่ยวพี่น้อง อยู่ทางบ้านหนองตูนะครับ ตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แล่นไปทางบ้านนาทมนะครับ ระยะทาง ตีไปประมาณ2 กิโลพี่น้อง สำหรับโชเฟอร์เฮาก็เสียเล็ก ขับเองเลยครับ โคเบลโก้ จัดจำหน่ายโดยบริษัทยูตานิ สมัยแต่ก่อนนี่ ยูตานิเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับสำหรับเจ้ามักที่-1ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอริยะนะครับ เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ใส่เครื่องยนต์อีซูพี่น้อง4 สูบเทอร์โบนะครับ Direct Injection 85 แรงม้า น้ำหนักปฏิบัติการนี่12 ตันนะครับ 0.5 ลูกบาศก์เมตรพุ่งจีเพิ่น หาฟันนะครับ ไปละพี่ล็อก โอ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขอโทษขออภัยนะครับ เวิดเวิดวาดวาด NPR พี่น้อง ผู้เป้าบัดดี้120นะครับตัวนี้ ใบแท็ก80 เส้นพี่น้องช่วงล่าง ของเพิ่นนี่สำหรับเจ้าโกเบนะครับ ใส่ล้อเลอร์ รองรับการกระดก6 ลูกพี่น้อง ใส่แคเรียตัวเดียวนะครับรองรับโซ่ แอร์เย็นครับ แอร์เย็นแอร์หนาว ไฟฟ้าเต็ม บูมอาร์มกับบ่มีรอยปะรอยเชื่อมพี่น้อง เป็นเกานอกญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ มีตัวสับ control ใบแท็กรู้สึกจะบางๆยังน้อยแล้วพี่น้อง มีหักไปประมาณ 2-3 ใบนะครับสำหรับใบแท็ก ใบแท็ก50 เส้น แต่ว่าโซ่นี่ ยังแจ่มอยู่พี่น้อง โซ่เปลี่ยนใหม่นะครับ ไปแล้ว NPR งานลอกหน้าพี่น้อง ดินไส้ยางสวยเลยครับนี่ จัดไปทางบ้านนาทมนะครับ ฝนก็รู้สึกว่าจะลงเม็ดพี่น้องปอกปอกแป๊กแป๊กมา แหล่มาแล้วพี่น้องเอ้ยหุ่นทางหุ่นนะครับ งมมือบ่แล้วครับมันสิลงมาก่อนนี่ ลมก็แห้งจังน้อยอยู่พี่น้อง แต่งไปพร้อมครับ รูปนาไปพร้อม จัดร้อยเที่ยวครับ เปลี่ยนขี้เท่ใหม่แล้วพี่น้องนี่ ไปทางบ้านนาทมนะครับ ตัวนี้เป็นสมอนะครับ175แรงม้าครับ อู่ชอเจริญทรัพย์ เครื่องยนต์น่าจะแจ่มอยู่พี่น้อง บ่ค่อยเห็นควันเนาะครับ ก็ถือว่าเผาไหม้สมบูรณ์ สำหรับเจ้าขีดหนึ่งมิกมากที่ขีดหนึ่งนะครับ โคเบลโก้120ไป สมอครับ ฝนก็จะมา เอาพี่ล็อกครับ195แรงมาครับ <laughs> โอ้โห ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องหาห่มเศร้าจังน้อยแล้วครับ โอ้ ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนมาแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้ลาซ้ำนี้แหละครับ โอ้บ่ไหวแล้วครับฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญพี่น้องโชคๆมั่นๆลำๆรวยๆมื้อนี้ ถือหวยกันสุขสุขคนพี่น้อง มื้อนี้พอดีละมื้อนี้หวยออกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ